สบายดีป่าลุงสบายดีสุหมองสุบอนเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะทุญาป่าลุงในลูก ทุญางามๆป้าดตัวผู้ ผู้โซกะเด้ ที่เคารพรักแพงเด้อทุกทั่วโลกทั่วประเทศมันยินดีครับชมส่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามแรงอ่ะทุญาขันอยากกินนมนะทุญาก็ลูกหลา งามงามๆอ่า พูดทุญา คันตัวว่าอยากกินนมเนี่ยโอ้ย นางของหมัก ข้าวคั่วพี่น้องจ้ะ ต้มปลาคอ ต้มปลาคอต้มปลาเข็ง ใส่สมมะขามป้าสมมะขามพอสมโพดบะจักเด้ มากินน้ำกันเด้อสุขุสุคนเด้อหอมผักนางตู่ใบผักบัวลงไปแสบๆน้ำกันเนาะจ้าอาหารแรงเฮา แม่ตาไปเอามื้อเช้านี้ ปลาน้ำขอน
แม่ยำปู
อืมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มปลาเข่ง ขัวแมงมันแกงหน่อไม้แจ่วพริก แดงแสบๆเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยต้มปลาเข่งใหญ่เด้อ ต้มปลาเค็งต้มปลาคอ เอามื้อเช้านี่กับพ่อตาแสบๆนำกันเด้อมีแต่ตัวใหญ่ปลาเค็งกับตัวน้อยปล่อยลงน้องมัด ปล่อยประมาณร้อยปลาย ปล่อยลงไปหยั่วๆๆๆเลยพื้นๆได้พอน้ำ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันแสบๆเด้อมามา มากำลังสิยอไป เอากินแหละเด้อพี่น้องมาเด้อสุขสุขคน แสบๆนำกัน
ไอ้สิก็
สวัสดีพี่น้อง
มา
สวัสดีปะลุง
ก่อนส่งหน่อยกันนั่งลงลูกนั่งลง
กินข้าวเด้อปะลุงเด้อมันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
ลูกบ่กินแล้วคือไป
เออเออเด่น
ส้มปลาเค็งไปร้อยมาเลย
เด่นนะนี่นี่นะขู่นี่นี่นี่ ขู่เออพวกสากลาง
มีหยังเป็น
แมงมัน
อืม เอาละ อืม
เมื่อเช้าหากระปุกเพิ่น
ผมนะ ไป
เอ้ย ยังมันก็ เป็นแล้วมาเปล่า เมื่อเช้าหากระปุกเบิ้นน่ะจักว่า เป็นยังบ่ตัว
ปลาเค็งว่ะมัน
หยัง
บังไก่ นางงามลูก
นางงามๆลูกนางงามๆไปสินางนั่นน่ะนางมาแมป เอาลูกเอา
หยัง
อืมมาฮะ แล้วก็พ่อ
อ๋อพอจะมีปะ
อืม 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 อืม
ไปบ้านไส ฮะ
อืมคนเนาะ เฮ้ยหนูไม่ได้มันมืดอย่ายกยืนเลยเขาปิดห้าง
นางนี่ลูก
มื้ออื่นยังไปซื้อเขาจะปิดห้าง เลย อืม
มีแต่ซื้ออย่างเดียวน้อยๆเลย
ตามหาหนุ่มจ้ากินข้าว
เก่งกะเก่งขนาดซื้อนี่
อยากคิดบ่ อยากคิดยังมามา เอามัมมัม มัมเขา นั่งดีๆนั่งดีๆอุ้ยนั่งดีๆฮะ น้ำเอาไป อืมบีบเอา
ป้าเอาลายแท้เนี่ย
หมูมันตั้งไว้เนาะ
หืม อืม
น้ำมันยังบ่
บ่ กินปลาขอที่บอกกินปลาเค็ง
แหบบ่เหรอ
เออเขาเลยที่ไปอีก ไป จ้า
ยังรับขึ้นมาเหมือน
อย่าให้อย่าให้เพื่อนเลยนี่ปานุ่มสิตีนะ
อืม ปลาลุงสิตีได้อย่าดื้อได้
เด้อ
ขี้เกียจสิลงมาหา เนี่ย ฉันจะดื้อขี้เกียจลงมาหาเด้อนี่นี่เอาม้ำเขานี่ นี่กับไข่ปลาเนี่ย อืม
โชคดีป่ะ บ่
เยอะเลยลูกเอ้ย ต้มปลาเค็งมันมันพี่น้อง กินกับแจ่ว อืมบริน้ำเดี๋ยว อย่าดื้อได้อย่าดื้อได้ ปลาลุงบ่แพงได้ อืม อืม อืมอย่าดื้อ อย่าดื้อขี้เกียจสิโดดมาใส่ เดี๋ยวขี้เกียจโดดผมลงมาได้นี่ นี่ในทางหัวนี่ มันบอกขี้เกียจในทางหัวโฉบเว้นบอก อันนั้นเนาะ อืม ลงมากินข้าวกับแมงมัน อย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าเฮ็ดเยอะ
เอาพวกติดมือมาเถอะหน้ากัน เอาพวกนั่งป่วนได้ ลาก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาบวมชมหลายๆเด้อพี่น้องสบายด
บ๊ายบายเลีย